สำหรับการปลงผมนั้นก็ ถือว่าให้เรานั้นได้ละความสวยลง นะไม่ว่าจะเป็นผม โลมา ราขาทันตาตะโจ ผม คิ้ว เล็บ สิ่งเหล่านี้ เป็นความงามผ่านสายตาเพียงภายนอก ก่อนที่จะเข้าสู่การบรรพชานั้นเราต้องสละ เรื่องของคฤหัสถ์ นะเราจะต้องสละเรื่องของคฤหัสถ์ นะลูกหน้า ลูกโบสหลานโบส นะก็ต้องสละ นะจะบวชกี่วันไม่สำคัญ นะสำคัญว่า เรานั้น จะประพฤติวัดปฏิบัติธรรมนั้นได้ดีอย่างไร น้องโบ๊ทนี่จะบวชกี่วันหรือพวกเราท่านทั้งหลาย นะจะบวชกี่วันนี้ไม่สำคัญเท่ากับการประพฤติวัดปฏิบัติธรรมให้ได้ดีที่สุด นะสำหรับการ จัดพื้นที่ นะในการ ปลงผมพ่อนาคนั้น ไม่ว่าจะเป็นหญ้าเทียม หรือสถานที่นี้นี่ อันนี้เปียกได้นะครับนะเวลาส่งน้ำนี่เปียกได้ เนื่องด้วยว่า ทางออแกไนซ์นะครับอันนี้จัด พิธีเกี่ยวกับงานบวชโดยเฉพาะ
โทรศัพท์เจ๊อ้วนอยู่ไหน
ขอบคุณนะครับท่าน ศิริรัตน์ บุญใจสุขนะครับที่ท่านเดินทางมาวันนี้ด้วย กราบขอบพระคุณพี่น้องเรานะครับที่เดินทางมาจากทางไกล นะ เดินทางมาจากทางไกลทางใกล้
อ้ออยู่โน่นอ้อต่อแถวอยู่
โบ๊ทครับ โบ๊ท 1 2 3แชะ มันต้องอย่างนั้นเดียวนาย ถ้ายิ้มแล้วมันน่ารักนะ คนบวชก็ อวยพรก็ให้ รักษาศีลภาวนาด้วยลูกเด้ออวยพร ให้ตั้งใจ สร้างกุศลผลบุญ เจ๊แจ๋วก็ไปแต่งงานแต่งเนาะ เจ๊แจ๋วก็ไปแต่งงานแต่ง พอมาเจองานบวชจะตะกี้อวยพรยังไง
ให้ลูกเต็มบ้าน
เจทอสวัสดีครับ
เอามากินเองดีกว่าไหม ฮะ
เขาบอกว่าหยาดน้ำตา ไหลนองอาบสองแก้ม เหยาะลอยยิ้มแย้มเปี่ยมสุขสุดสดใส เห็นลูกโบ๊ท ลูกรักนั้นได้คล้องของผ้าไตร ตามคันไล รอยบาทพระศาสดา เพียงครั้งหนึ่ง นะอุกาสะ นะลูกเพียงครั้งหนึ่ง ลูกขอตอบแทนคุณพระศาสนา ลูกโบ๊ท ขอตอบแทนคุณพ่อแม่ที่เมตตา เลี้ยง ลูกมา เติบใหญ่ ใช่จากจร ครั้งนี้ขอบรรพชาอุปสมบท คำคุณลุงคุณอานะคำปู่ย่าตายายของเราที่ เอาหูไว้นะครับเอาหูไว้นะครับ ตั้งใจ พอนาคหูหายไปขางหนึ่ง รอยยิ้มมันสดใสครับ รอยยิ้มมันเบิกบานใจที่เห็น ลูกหลานเราได้ ตอบแทนบุญคุณของผู้
อ๋อเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
เป็นบิดามารดา สาธุเด้อ ใครปลงผมพ่อนาค นะถ้ารุดไป ผมเส้นหนึ่งก็ขอให้ได้จัก1,000 10 เส้นก็ได้จักหมื่น100 เส้นก็ขอให้ได้จักล้านเด้อพี่น้อง ใจห่วงนะจ๊ะครับ ข้างหน้าก็ตัดได้นะครับผมนะครับ ตัดด้านหน้าก่อนเลยก็ได้นะครับตอนนี้พ่อนาคยังหล่ออยู่เลยครับ สำหรับกำหนดการนะฮะขออนุญาตนำเรียน ไปยัง ท่านผู้มีเกียรติอีกสักครั้ง กำหนดการนะครับหลังจากที่ เราปลงผม นะครับเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีพิธีการเรียกขวัญนาค นะเรียกขวัญนาคเรียบร้อยแล้วก็จะนะมีการรับประทานอาหารสวัสดีครับนะครับนี่ นะพี่น้องเราชาวตลาด นะฮะ คุณตาเจริญเหประโคนนี่ท่านก็ ถือว่าเป็น ญาติผู้ใหญ่ ที่ นะครอบครัวสังกูลนี่ก็ เคารพอย่างสูง นะท่านก็ได้มาร่วม วันนี้ นะท่านก็ได้มาร่วมเป็นเกียรติให้บุตรลูกบุตรหลานของเรา การบรรพชาอุปสมบท หรือว่าการบวช เราท่านทั้งหลายสังเกตไหมครับว่า งานบวชนาคจะไม่มีพิธีสงฆ์ นะพี่น้องเราสังเกตนะ ถ้ามีการบวชพระ หรือว่างานบรรพชาอุปสมบท ถ้าไม่เกี่ยวกับ บุญฉลองอัฐินะครับ ถ้าเฉพาะงานบวชพระอย่างเดียวจะไม่มีพิธีสงฆ์ เพราะอะไร นะพี่น้องเราครับ ทำไมไม่มีพิธีสงฆ์ การบวชพระถือว่าเป็นมหากุศลสูงสุด จะเอาพระสัก100 องค์มาทำพิธีสงฆ์ ก็ไม่เท่ากับการบวชพระหนึ่งรูป การบวชลูกหลานของเรานี่เขาเรียกว่ามหากุศล มหาบุญ นะผู้มีบุญมากจัง ผู้ที่มีบุญมาก จังได้พ่อบุญหน่อยก็ได้เห็น นะฮะ เขาบอกว่าการสร้างบุญนั่น มหากุศลนั่นสร้างได้3 อย่าง 1เจ้าภาพกฐิน 2ฟังเทศมหาชาติ13 กัน 1,000 พระคาถาภายในวันเดียวแต่ต้องมีสมาธิ แล้วก็อันหนึ่งคือ3คือการบวชลูกหลาน อานิสงส์เท่ากัน นะอานิสงส์นี่เท่ากันเลย นะอันนี้เขาเรียกว่ามหากุศล นะ เรียนเชิญนะครับแต่ท่านใดที่ ยังไม่ได้ปลงผมเอาหูไว้นะครับน้องครับเหมือนลิงเหลือเกิน <laughs> นะ มีหยอกพ่อนาคด้วย <laughs> น่ารักน่ารักนะนี่ นะเพื่อนเพื่อน นะพี่พี่เอ็นดูครับนะ พี่พี่เพื่อนเพื่อนเอ็นดู หลังจากที่พี่น้องเราปลงผม นะครับ หมดเสร็จแล้ว